ยายแววสิตำมะขามป้อมสู่กินจ้ะมื้อนี้ ขามป้อมหน่วยใหญ่ใหญ่ไปตลาดเชียงคำมา มีแต่หน่วยใหญ่ มีหยัง มีมะขามป้อม ปลาย่างจ้ะ ปลาแห้ง ปลาแห้ง ใส่กระเทียม ปลาแห้ง ตำกัน น้ำกรอบดีเชียว อบมาค่ะ อ๋อ ปลาแห้ง ปลาย่างที่เฮาปิ้งตำนะจ๊ะ แหลกแล้วจ้ะ ยายแววจะบ่เอาแหลกหลาย มันบ่แซ่บ ป้อมลงไปเลยจ้ะ
เอาโตน นึกว่าจะซับซับซับ
เนาะ มันแก่นใหญ่เนาะ ลองเขา
มันโตนออก
มันคือบ่แหลกพี่น้อง
จ้ะ ต้องขึ้นแก่นหนึ่งแหน่
ตำยากแท้ ตำทีละหน่วยติ แก่นเอาไปขี้โลก เนี่ย แก่นกับหน่วยอันเดียวกันเด้อจ้า ภาษาเหนือเอิ้นแก่น แก่นกับหน่วยกับลูกอันเดียวกัน หนึ่งลูกก็คือหนึ่งหน่วย ภาษาอีสาน ภาษาเหนือก็หนึ่งแก่น มะขามป้อมมันเข้ากันก็ห้าแห้งดีนะ
ปึ้งนะ
ลำ
บดเลยกัน ตำบดเลยนะ
ตำหมดเลย มะขามป้อมเป็นยาเลยจ้ะ
วิตามินซีสูง
วิตามินซีสูง เดี๋ยวเอาจิ้มอันน้ำจิ้มกินก็ได้ มันบ่ลำ นี่สิมาตำแซ่บๆ
พันธุ์อย่างหน่วยใหญ่แต่
เนาะ นี่ถ้าจะปลูกอันนี้
กำลังมาปลูก
บ่ กูเตือนมะขามป้อมมัน
ธรรมชาติ
เออ ธรรมชาติมันจะแก่นน้อยกว่านี้นะ
อ๋อ หอมแห้ง เออ หอมปลาแห้ง
ตำแหลกก็ให้บดีเอาเลยจ้ะ จะใส่น้ำตาลนะคะ มันก็จะเปรี้ยวหน่อย ตาลประมาณช้อนครึ่ง ใส่แม่ใหญ่สูเด้อจ้า ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย แล้วแต่ผู้มัก บ่ว่ากันเด้อค่ะ น้ำลายยายแววก็ออกแล้ว สิแซ่บนี่ พริกขั่วใหม่ๆ หอมๆ ใส่พี่ไม้เข้าไปนะคะ ปลาร้ายายประคอง ยายหนูรักต้มมาให้จ้ะ ปลาร้าบ้านเฮานี่แหละ ตามด้วยน้ำปลา บีบเข้าไป นี่แหละ ตำให้มันเข้ากันซะนะมัน
คุเลคุเลเลย
คุเลคุเลนั่นแหละ
เสร็จแล้วกัน แค่นี้ก็เสร็จแล้วเหรอ
แค่นี้ก็เสร็จละ แค่นี้ก็เป็นตาแซ่บแล้ว
หอม ใส่ผักกะ บ่ต้องใส่
บ่ บ่ใส่ เรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวไปซิมพร้อมกันโลด ดีจ้า มา มากินนำกัน
ส้มก่อน
มันจะส้มอะค่ะ เพิ่งจะเอาฝาดๆ หน่อย แซ่บเนาะ ไปกินน้ำมันจะลำ เป็นยาด้วยค่ะ
ฝาด
ฝาด ถ้าเขากินกับน้ำพริกสำหายกินได้หมดกี่แก้นอะ กินแบบนี้ลำกว่า
มันฝาด ถ้ากินน้ำหวานนะเนาะ
กินน้ำลำ
ก็ต้องกินน้ำไปก่อน
กินพอ วันนี้มีของแถมนะ นี่จ้ะ
แถมจากไหน
ข้าวแตนตาแอ๊บ ตาเนี่ยข้าวแตนนะ ทอดคนเดียวนะนี่นะ
เนี่ยวันนี้ไง
โอ้โห แม่ไปร้าน พลิกมาหัน <laughs> เป็นมัดเป็นมัด ของตาแอ๊บจ้ะ
ทอด ของตาคนเดียว
ทอดคนเดียวเนี่ย เฮ็ดคนเดียว
ใส่น้ำตาลเนี่ยน้อยหนึ่งก็ได้เนี่ย คือแกหันเนี่ย
น้ำตาลน้อยหนึ่ง
ต้องกินปั้นป๋าหม้อหม้อ ต้องตำเรียกๆ เข้ามา
ไอ้เรียกกันแล้วเนี่ย เคี้ยวดีแค่นั้นแหละ มันแดกเข้าเนื้อน้อยเนาะ อันนี้ก็ได้กินมะขามป้อม คนที่บ่มักเผ็ดนะ
กินน้ำหวานๆ แต่ตอนกินอะ ฝาดเป็นหน่วยเลย
ยาแก้ไอ กินน้ำโคตรลำเลย น้ำหวานจวกเลย แต่กะลำเดือดเป็นหน่วยอะ หน้านี้ลองกองถูก
หน่วยใหญ่อะ
3 กิโลเลย
ลองกองกับอะหยังก็ ลางสาด
ลางสาดมันจะเป็น
ยาง
เป็นยางแล้วมันจะออกขมๆ
อันนี้บ่ยางปะ
เพราะยางอยู่แต่บ่ต้องลางสาด ลางสาดมันส้ม
กินนั่นแล้วมากินนี่จะได้บ่ฮู้
มันคล้ายๆ เงาะโรงเรียนกับเงาะสีอะ เงาะสีไปเดี๋ยวนี้เลยบ่มีใผปลูก บ่มีใผกิน
เงาะสีคือ
เพราะมันติดเม็ด หน่วยคล้ายๆ กัน หน่วยเหมือนกันเลย แต่ว่าสีมันจะออกสีแดงอย่างเดียว แต่เงาะโรงเรียนเนี่ย เปลือกตี้ขนมันน่ะ จะออกเขียวๆ หน่อย แล้วมันบ่ติดเปลือก ลองกองกับลางสาดหน่วยเหมือนกันเลย
หวานอยู่
แอปเปิ้ลน้อย
โอ้
ซื้อมาไหว้สารทจีนได้ไหมนี่ ซื้อผลไม้ นี่ลำนี่นะ
ฝาด
ฝาดส้มๆ
ห้องตา
เข้าห้องแล้ว
ตาหาจะหลับ พอหนังหลับแล้ว
อันที่บ่เรียกนะล้ำไหมวะ
มันไม่เกี่ยว
มันรสชาติมันหอมหอมหอมของมะขามป้อมอ่ะ ตาไปกินพุงละ แม่ขึ้นมาสามพุง
กินก็มันอย่างกล้าจิ้ม
เอาไข่น้ำจิ้ม เกลือ พริกเกลือ ส้มหนาเนี่ยแพง แต่รสชาติมันออกเปรี้ยวหน่อยนึง
ต้องไปขั้นหน้าจะมอง
แต่ถ้า หน้าเกี๊ยวเข้าอ่ะ ส้มจะหวานหน้าหนาว หวาน หน่วยจะได้กว่าหวาน พรุ่งนี้น้องไอจีกลับบ้านนะจ๊ะ คืนนี้นอนน้ำยา ตื่นมาเล่นตี 3
รับต่อ
เล่นชั่วโมง หลับต่อ ตื่นอีกทีนึง 7 โมงไปเนาะ นั่นก็พี่แม่เอาไปให้
6 โมง เกือบ 7
นะ พี่แม่เอาไปให้ลูกนะ กินน้ำไปก่อน กินน้ำหวาน แซ่บ กินน้ำน้ำ
กินน้ำหวานเจี๊ยบเลย
หวานในปากเลย กินเข้าไป
หน่วยใหญ่ขนาด แล้วก็แอปเปิ้ล หน่วยนี่แหละ
อันนี้แอปเปิ้ลน้อย
ได้เลย
ใหญ่กว่าต่างหาก พอเขาแต่งแต่แอปเปิ้ล กินอะไร
ถึงเลยเหรอ เอาแบบโบราณ มันจะออกหอมๆ หอมๆ มันๆ
บางทีหวาน
ตาแกชอบเนี่ย คลิปนี้ยายแววขอลากันไปก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแวว channel นะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย